วาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ
ฝากยื่นหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ขณะนี้หลวงปู่กำลังอธิษฐานจิตนะครับ เมื่อหลวงปู่อธิษฐานจิตเสร็จแล้วเราค่อยถวายเครื่องสังฆทานพร้อมกันนะครับ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต โต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจ
ฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉา มิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
มิทุติ
ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจ
ฉา
มิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจ
ฉา
มิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา
มิ
อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปัน สุขโต โลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัท
ธาเท
เทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัม สันทิ ติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก
ปัจจ
ตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อุชุปฏิ
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยาย
ยปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามีจิ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยาติทาง
จัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสบุคลาเอสภะคะวะโต
สาว
กสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโย
ทัก
ขินายโยอัญจริกรณิโยอนุตตรัง
ปุญ
ยะเขตังโลกัสสติ
อันเป็นตาเด็กขายบ่ครับหลวงปู่ ครับผม ฮะ โอ้ขายได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่สิไปอยู่ไสบัดนี้ครับขายเบิดนี่ <laughs> ขายเบิดแล้วมันไม่หมองอยู่ครับ
ให้เขาเจ้าง่ายมาอยู่กาฬสินธุ์
โอ้สาธุ หลวงปู่สวดมาอยู่กาฬสินธุ์ครับผม
พศเจ็ดสิบสามน้ำในท่วมกรุงเทพ
ครับ โอ้สาธุครับพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสามน้ำจะท่วมกรุงเทพ ที่ ที่แถวนี้ที่แพงบ่ครับหลวงปู่
อันว่าละล้านว่า
ข้าสันบ่ขายดอกครับข้าสันนะ ถ้าปีเจ็ดสามก้อน
อันพระเจ้าถึงไม่ยุ่น นี่ยังกับเขาใหญ่ไหม คนกรุงเทพลังไม่ขึ้นเมื่อเขาใหญ่มาก
อืมครับ
พอสามสิบตุลาน้ำก็เริ่มเด็ก
ครับ ผมจะไปขายคอนโดออก
ทะลุทะลุ แรงมาเขาใหญ่ทีละ
สาธุ อากล่าวคำถวายพร้อมกันนะครับ
เดี๋ยวนี้ทุกท่านตั้งจิตตั้งใจกล่าวคำถวายสังฆทานนะครับ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโม ตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทานของข้าพเจ้า บริสุทธิ์ดีแล้ว ขอบูชาพระพุทธ บูชาพระธรรม บูชาพระสงฆ์ จิตจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้พบพระศรีอาน ในอนาคตกาลอันใกล้นี้เทอญ อิมานิมะยังพันเต บังสกุระเจวรานิ สังฆทานานิ ปัจปัจ จตุปัจจยทานิ สาปริวารานิ ภิกขุสังฆสา โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ บังสกุระเจวรานิ สังฆทานานิ จตุปัจจยทานิ ส สะปริวารานิ อัมปปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งผ้าไตรจีวร สังฆทาน พร้อมทั้งปัจจัย กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าไตรจีวร สังฆทาน พร้อมทั้งปัจจัย และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย พร้อมทั้งเจ้ากรรมนายเวร หากท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ หากท่านถึงสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
สาธุดังๆสามครั้งครับ สา สาธุ อนุโมทามิ